ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้พามา สอบถามชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยที่อยู่โปรตุเกสเนาะครับเนาะเพิ่นเป็นอยู่จั่งใดเนาะครับเนาะไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผม ห้องใดเนาะ ห้องนี้บ่ อ๋อ นี่ครับสัมภาษณ์น้องเพิ่นก็ได้ดอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ชื่อว่าจั่งใดครับ
ชื่อ
ชื่อเหรียญชื่อเหรียญ
ชื่อเล่นชื่อเอกครับผม
ชื่อเอกเนาะเออ มื้อนี้ก็มี คนเพิ่นอยากรู้หลายนะครับว่าอั่น มาเฮ็ดงานอยู่โปรตุเกสมันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ
ครับผม
มันคุ้มกับเงินเดือนบ่
อ๋อ
ในความคิดของเรานะครับ
ก็ คันว่ามันคันเราหวังหลายมันก็บ่ค่อยได้ตามเราหวังปานใดดอกครับแต่ว่ามันก็พออยู่พอกินครับ ก็เหลือพอส่งอยู่ครับ แต่คันหวังหลายก็หลายไปเกินไปมันก็บ่มีได้อยู่ดอกครับ
อืม
ก็มีบางเดือนก็สิได้หลายแหน่บางเดือนก็สิบ่ได้แหน่จั่งซี้ครับ งานช่วงนี้มันก็สิบ่พอมีแหน่บ่มีแหน่ครับเพราะว่า
อืม
อากาศช่วงนี้มันแล้งเนาะครับมันบ่ค่อยมีฝนเขาบ่ค่อยมีน้ำเฮ็ด ใส่พืชผลของเขา
อืม ครับผม แล้วมันมีเพิ่นทางไอ้ฟาร์มเพิ่นมีโอให้ทำบ่ครับ
เอาแต่ก่อนเดือนแรกที่มาเนี่ยหมากไม้เขามีเขา ผลไม้เขาออกก็พอมีพอได้อยู่ครับ เขาก็
อืม
มีเปอร์เซ็นต์มีหยังให้อยู่ครับ
โอ้มันมีค่าเปอร์เซ็นต์ค่าหมากไม้ให้เนาะ
แม่นครับผม
ครับผม ไอ้เรื่องห้องพักนี่ พอใจบ่ครับ
ก็ อยู่ก็ พออยู่อยู่ครับนอนได้ก็พอนอนได้ซื่อๆครับ
อืม
อยู่ก็บ่ได้
ลักษณะมันก็เป็นซี้เนาะ
แม่นครับผม
เป็นเตียงสองชั้นเนาะ
บ่เตียงนอนสองชั้นพออยู่นำกันครับ
อืม
อยู่นำพี่นำน้องล่ะครับผม
อืม อืมครับผมโอเค อันนายจ้างเพิ่นหักค่าที่พักบ่ครับหรือจั่งใด
ก็หักอยู่ครับหักเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ว่าล่ะครับหักตายตัวครับหัก75 75 75ยูโร
75ยูโรอืม
ครับผม
โอเคครับ อันมาถึงโปรตุเกสนี่มาได้จักเดือนแล้วน้อ
โอ้ ผมกำลังมาอยู่ครับได้ประมาณ3-4เดือนนี่แหละครับผม
3-4 เดือนอืม ครับ ครั้งแรกที่มาโปรตุเกสรู้สึกจั่งใดครับ
โอ้ ที่แรกก็ตื่นเต้นแหละครับมายุโรปครับ ว่ามันดีแหละครับผมจั่งมาก็
<laughs>
แต่มานี่ก็มีคนไทยหลายครับอยู่นำกันพี่มีน้องอยู่นำกันก็ม่วนกันอยู่ครับ
อ๋อเนาะเออ คิดว่ามันสิดีอยู่เนาะอนาคตเนาะ
ก็เบิ่งๆไปแหละครับผม
<laughs> ครับผม
คันหวังระยะสั้นมันก็บ่พอได้ดอกครับคันเราคนเราอยู่นำคันสิเอาบัตร ไปทัวร์ยุโรปไปประเทศอื่นพอต่อยอดกันก็สิได้อยู่ดอกครับ
อืมคือซุมเพิ่นมีพี่มีน้องจั่งซี้เนาะ
แม่นครับผม
ก็คือว่าสิไปประเทศที่สามที่สี่ก็ ไปเนาะ
แม่นครับผมก็
เพราะว่าเอามาอาศัยบัตรตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อืมครับผมแล้วก็อัน พอได้มาสัมผัสกับงาน เฮ็ดงานเกษตรงานอันนี้นี่คิดว่าเป็นใดครับพอเฮ็ดได้บ่
ก็ได้อยู่ดอกครับมันก็ อากาศบ้านนี้มันบ่ร้อนนำครับมันก็เป็นแบบลมๆติดทะเล
อืม
มันบ่เหงื่อไหลไคลย้อยคือบ้านเราดอกครับบ่ได้เฮ็ดแบบ โซล้มโซตายดอก มันก็เป็นแบบงานมันหน้าเดียวเนาะครับมันบ่คืออยู่บ้านเราบ้านเรามันก็เฮ็ดหลายอย่างเศรษฐกิจบ้านเรามันก็บ่ดีก็เลยต้องดิ้นรนมาหาต่างประเทศจั่งซี้ล่ะครับ
<laughs> แต่ว่า เออ มันก็เฮ็ดงานอยู่นี่มันก็บ่ได้ตากแดดเนาะเพิ่นอยู่
แม่นๆๆครับอยู่ในคำเขาเอิ้นคำพม่าบ่ครับ
ในอิหยังเกาะ คำพม่าเนาะอยู่ในโรงเรือนเนาะ
ครับ
อืมนะครับบ่ได้ทุกข์ยากคือคิดดอกเนาะ
แม่นๆๆๆครับ
ครับผม แล้วก็มีอิหยังฝากถึงคนไทยที่เพิ่นกำลังสิมาโปรตุเกสบ่ครับ
อ๋อครับ คันสิมาก็ศึกษาข้อมูลดีดีก่อนครับคันตั้งใจมาก็มาได้ครับ ต้องถามให้มันแน่ชัดก่อนครับบ่แม่นว่า ฟังแต่ความข้างเดียวฟังบริษัทฟังอิหยัง เราก็ฟังพี่ฟังน้องแหน่
เออ เออ
ไอ้ข่าวสารเชิงลบเชิงบวกแหน่เราก็หักลบกันไปคิดให้หนักครับคันสิมาครับอีหลีครับ
เออคิดให้หนักเลยเนาะครับเนาะอ๋อครับผม
ครับผมครับผมเพราะว่าเรามาแต่ละเทื่อเราแม่นเราเอาเงินน้อยน้อยมาครับ
ครับมันก็ไกลเนาะ
แม่นครับผม
นั่งเครื่องจักชั่วโมงบ่นี่มาจากพู้นมาพี้
ราวๆ 18 ชั่วโมงครับอย่างต่ำครับผม
โอ้ยพู้นน่ะมัน
ผมมาต่อสองเทื่อครับมาต่อเครื่องสองเทื่อผมมาลงดูไบเทื่อหนึ่งต่อจากดูไบแล้วจั่งมาลงลิสบอนครับผม
เออๆเออโอ้ยนั่งจนดากด้านพู้นเนาะ
แม่นล่ะครับ
ตื่นแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นเออ
แม่นครับ ส่วนหลายมาแล้วมันก็ต้องสู้ล่ะครับมาแล้วมันเรากำเงินมาหลายเนาะครับเราบางคนก็กู้หนี้ยืมสินมา
ครับผม อืม
ครับผมต้องคิดให้หนักอยู่ครับ
เออคิดให้หนักเนาะคันมาเงินเจ้าของก็ไคแหน่อยู่เนาะ
ครับผม แม่นๆๆครับผม
<chuckles> คันกู้มานี่คิดหนักเนาะ
แม่นๆๆ
ครับผม บัดนี้ฝากถึงคนไทยที่กำลังสิมานะครับ ว่าสมควรมาบ่รึบ่สมควรมารึจั่งใดรึต้องจั่งใด
ก็อยู่ที่เราล่ะครับ
อยู่ที่เราเนาะ
แม่นครับเราก็ศึกษาข้อมูลก่อนมาก่อน
อืม
เบิ่งว่าเราอยากมาที่แท้บ่
อืม
นั่นล่ะครับ
อืม เนาะครับเนาะ
ครับผม
ผู้ใดสิมาก็คิดให้มันหนักเนาะครับเนาะ
แม่นๆๆครับแม่นครับผม
เพราะว่ามาพี้มันก็ไกลบ้านไกลเรือนเราเนาะ
ครับๆเราก็กู้หนี้ยืมสินมาหลายแล้วครับว่าง่าย
ครับ เออ เออๆเอา
ครับผม
เอาจั่งซี้ล่ะครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ